นี่ก็คือนะครับสะพานที่สร้างได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนและ ผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพากลับมาที่ แยกโพเก้าต้นนะครับ Good morning for everyone. Welcome back to โพเก้าต้น intersection for my watcher and my subscriber. Okay, this is in the morning of Sunday. Alright guys, this is I came back to the bridge here. สวัสดีครับผมกลับมาที่สะพานตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับ ของโครงการขยายถนนนะครับ ทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ตรงแยกโพเก้าต้นนี้นะครับ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมมารีวิวงานสะพานนะครับ ยังเหลืองานอีกเยอะแยะ แต่ตอนนี้นะครับผ่านไปแป๊บเดียวครับผมกลับมาอีกทีโอ้โหงานเกือบเสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าเสร็จอะไรบ้างนะครับ ครับผมผมมาอยู่ตรงจุดสุดท้ายของการเบี่ยงถนนนะครับ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ถนนนะฮะ เขามาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ ถนนนะครับ เมื่อครั้งที่ผ่านมาตรงนี้คือจุดที่สร้างเสร็จจุดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ ตรงนี้นะครับถึงตรงโน้นนะครับ ถึงสะพานนะครับเขามีการเทคอนกรีตกันใหม่นะครับ ซึ่งผมเองก็ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็เห็นการทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานถนนนะครับ ซึ่งทำเสร็จเป็นแผงใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็งานปาราเปตที่อยู่ด้านข้างนะครับ รวมถึงงานสะพานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานสะพานนะครับ สะพานเนี่ยนะครับ เขาปิดจ็อบคานเทสะพานไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เฉพาะ approach slab นะครับ ตรงส่วน ที่จะเชื่อมต่อกับถนนเดิมนะครับ นี่นะ สะพานนี้ เป็นเนื้อเดียวกับตัว approach slab ฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวถนนฝั่งด้านนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวสะพานนี่นะครับ นี่เป็นสัญญาณเตือนและแจ้งให้ว่าให้ทราบว่าจะมีการเปิดถนนเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้นี่นะครับเขาก็เริ่มทำตัวปาราเปตกันแล้วนะครับ มีการวางตัวปาราเปตนะครับ มีทีมงานมาทำงานอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากงานก็ใกล้เสร็จแล้ว ในส่วนของตัว slab ฝั่งด้านนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ตรงส่วนนี้นะครับ ที่เรียกว่า approach slab ซึ่งเป็นงานเชื่อมต่อกับถนนเดิมนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนว่าอะไรครับ จะมีการเปิดถนนอีกแล้วนะครับ เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็คือนะครับสะพานที่สร้างได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ครบทั้งหมดเลยนะครับ เหลือแต่การรื้อถอน นั่งร้านออกไปนะครับ นี่น้ำไหลนะครับผม สะพานเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้คือส่วนของ approach slab นะครับ ที่ จะต้อง มีการเทคอนกรีตเพื่อเชื่อมนะครับ กับถนนเดิมนี้นะครับ นี่ฮะถนนเดิม แต่ผมข้ามนะครับขออนุญาตข้ามถนน ตรงแยกโพกต้นนี้ไป ฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขากำลังทำถนนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีการเปิดถนนแน่นอนในเร็วๆนี้ เพราะว่าเขาจะทำถนนนะครับ ให้เชื่อม ต่อกับตรงจุดเดิมที่ได้เปิดไปแล้วนะครับ เพื่อข้าม แม่น้ำลพบุรีนั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ แยกโพเก้าต้นนะครับ เอ่อเขากำลังทำถนนฝั่งนี้อยู่นะครับ คิดว่าอีกไม่นานจะมีการเทคอนกรีตนะครับ นี่ฮะ ถนนฝั่งนี้เนี่ยจะมีการบดอัดแล้วนะครับ แล้วเราจะไปเชื่อมต่อกับ ถนนที่เขาเปิดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินไปเรื่อยๆใกล้ถึงกับสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ นี่ฮะถนนมีการบดอัดนะครับ เตรียมตัวที่จะเทคอนกรีตเพื่อให้เชื่อมต่อกับสะพานทางขึ้น เอ่อสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ ตอนนี้สะพานแม่น้ำลพบุรีเนี่ยเขาเปิดใช้บริการไปแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยถ้าทำเสร็จปุ๊บเขาจะเชื่อมต่อทั้งหมดเส้นทางนี้นะครับ ตรง ข้ามแยกโพเก้าต้นมาเชื่อมกับถนนที่อยู่บน สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจุดหลายๆจุด ก็จะสมบูรณ์นะครับถนนเส้นใหม่เปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถนนเส้นเก่าก็จะเริ่มปรับปรุงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ถนนเส้นเก่าเนี่ยการปรับปรุงค่อนข้าง จะตรงไหนที่เขามีการเบี่ยงถนนตรงจุดนั้นก็จะมีการทำถนนเดิมเป็นถนนใหม่นะครับ ตรงนี้คือ จุดต่อ นะครับของ งานถนนขึ้น สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีเขาเปิดให้ใช้บริการแล้วนะครับ นะครับแล้วถ้าสมมุติเขาทำถนนเสร็จเขาจะเปิดถนนทะลุมาเชื่อมต่อตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้คือจุดต่อที่ผมเคยมารีวิวอีกครั้งนึงนะที่ครั้งที่แล้วนะครับเขาจะทำถนนทะลุมาบรรจบกับตรงจุดนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นถนนเส้นใหม่เนี่ยก็จะเปิดได้นะครับผม เกือบเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคครับนี่คือส่วน ของจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งของโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ